สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พามาชมมะลิในสวนนะคะ วันนี้บาน นิดนึงค่ะ แต่ก็หอมมากค่ะ หอมแรงนะคะ นี่ โอ้นี่ค่ะร่วงพื้นก็มีนะคะ เราไม่ทันเก็บค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะอีกช่อหนึ่งนะคะ อุ้ยสวยมากค่ะเพื่อนๆชอบอ่ะ นี่ดอกตูมนะคะ ดอกตูมค่ะ อุ้ยน่ารักค่ะ นี่กอใหญ่นะคะ แต่ว่าวันนี้บานนิดนึงค่ะ ไม่เยอะนะคะ อืม สวยค่ะ กุหลาบยังไม่บานนะคะ แต่ว่า พุตานบานแล้วค่ะ เดี๋ยวพาไปชมนะคะ ชมสดๆเลยค่ะ นี่มาชมนะคะเพื่อนๆ ดอกพิกุลร่วงพื้นค่ะ เห็นไหมคะ ว้าว อืม น่ารักค่ะ อุ้ย เยอะนะคะ ดอกพิกุลค่ะ เต็มพื้นเลยค่ะ ตรงต้นเขาแห้งๆนะคะ ทับกันเต็มเลยค่ะ เดี๋ยวมุดไปถ่ายให้นะคะ อันนี้ต้นเอื้องหลวงค่ะเพื่อนๆ น่ารักไหมคะ เอื้องหลวงค่ะ อืม เนี่ยใบเขาจะเห็นไหมคะ ใบได้น้ำฝนจะสวยมากนะคะ ว้าว ตรงโน้นนะคะ ต้นว่านงาช้างนะคะเพื่อนๆ โตแล้วค่ะ ยาวมากค่ะ อืม โอ้ย เดี๋ยวชมมะลิอีกรอบหนึ่งนะคะ สวยจริงๆนะคะ ว้าว น่ารักผุดๆค่ะ หอมมากค่ะ หอมแรงนะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชม สวัสดีค่ะ